เมื่อพระองค์ตั้งธรรมลงในกาย ใช้กายเป็นเหตุ พระองค์ใช้กายในการเรียนรู้ ศึกษาในกายสังขาร รู้ทุกอย่างก็รู้ออกจากกาย ไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นมาจากภายนอกกายเลย เมื่อพระองค์บอกไว้ชัดเจนว่า พระองค์ตั้งธรรมลงในกาย แล้วเราจะไปอ่านในหนังสือในตำราได้อย่างไร พระธรรมทั้งตั้งอยู่อีกที่หนึ่ง แต่ไปหาอีกที่หนึ่ง แล้วจะเห็นธรรมะที่เป็นจริงได้อย่างไร หนังสือตำราเป็นสิ่งภายนอก ร่างกายสังขารนี่คือความจริง ร่างกายของพระพุทธเจ้ากับของบุคคลทั่วไป ก็เป็นดินน้ำลมไฟเหมือนเหมือนกัน ฉะนั้นนักปฏิบัติทั้งหลายก็ควรจะศึกษาในกาย ไม่ควรจะไปอ่านจากตำราจากหนังสือภายนอก หนังสือตำราเป็นของมีไว้สำหรับชาวบ้าน มีไว้สำหรับมหาลัยศึกษาเล่าเรียน นักปฏิบัติที่อ่านมา เรียนมา เขาจะยึดเอาตัวหนังสือเป็นเขา จะไม่สามารถเห็นกายสังขารตัวเอง หนังสือตำราเป็นสิ่งภายนอก เกิดจากจิตปรุงแต่ง นั่นคือจิตเกิด จิตเกิดขึ้นตามอายตนะ หูตาจมูกลิ้น ตาเห็นจิตก็ดำริไปตามรูป หูได้ยินจิตก็ดำริไปตามเสียง เมื่อกายสังขารพักผ่อนหลับนอน สติสามัญดับ จิตก็ปรุงแต่งไปเป็นความฝัน เมื่อตื่นมามีสติสามัญจิตก็มาอาศัยอยู่ ตามหูตาจมูกลิ้นกายใจ ไม่ว่าจะดำริอะไรขึ้นมา นั่นแหละคือจิตเกิด คือการเกิดของจิต แล้วอย่างนี้พระอรหันต์เมืองไทยแสดงธรรมผ่านโทรทัศน์ก็แสดงว่าพระอรหันต์ไม่รู้เรื่องจิต พระอรหันต์บ้านเราสอนให้แต่โลกเขาเห็นพระอรหันต์ สอนให้แต่เขาเกิดจิต ไม่ได้ให้เขาเกิดปัญญา จะไปเห็นได้อย่างไร คำว่าพระอรหันต์คือผู้หมด ไม่มีอะไรเลย ผู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่คำว่าพระอรหันต์ก็ไม่มีเลย ผู้ใดยังบอกตัวเองว่าเป็นพระอรหันต์ ผู้นั้นเป็นผู้ไม่มีปัญญา ผู้มีปัญญาเท่านั้นที่จะเห็นไปตามความจริง ผู้มีปัญญาจะไม่เห็นไปตามจิต เพราะดวงจิตเป็นเพียงกามคุณห้า ผู้มีปัญญาท่านจะเอาปัญญาอย่างลงในกาย ใช้กายเป็นเหตุในการรับรู้ ใช้กายในการสัมผัสรู้เห็น ใช้กายในการสัมผัสได้ยินเสียง เห็นก็เห็นอยู่ในกาย ได้ยินเสียงก็ได้ยินอยู่ในกาย อุปมาเหมือนการสัมผัส ความร้อนความหนาว กายเท่านั้นที่สัมผัส บอก ปัญญาเป็นผู้อย่างรู้ เราถึงได้รู้ อุปมาการเห็นต้นไม้ก็เช่นกัน รูปต้นไม้มากระทบที่ตาเรา ตาของเราที่อยู่ในกาย เราจึงเห็นต้นไม้ในกายของเรา ภายนอกจะไม่มีอะไรบ่งบอกว่านั่นคือต้นไม้เลย ต้นไม้จึงเกิดอยู่ที่เรา เสียงก็เช่นกัน ฝนตกฟ้าร้องก็ได้ยินอยู่ที่กายของเรา พระธรรมทั้งหลายทั้งปวง จึงรู้ออกจากกาย นี่คือความจริง พระพุทธเจ้าตั้งธรรมลงในกาย ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายจึงเป็นธรรม หูก็เป็นธรรม ตาก็เป็นธรรม คำว่าเราไม่มีในกายก็เช่นกัน ไม่มีอะไรบ่งบอกว่าเป็นเรา พระองค์จึงเรียกร่างกายนี้ว่าเหตุ เป็นเหตุของการเกิด ร่างกายคือต้นเหตุ เหตุให้รับรู้ทุกอย่าง พระธรรมทั้งหลายก็รู้มาจากเหตุ เมื่อไม่มีเหตุหรือหมดเหตุ ธรรมนั้นก็หายไป ฉะนั้นแล้ว เมื่อพระองค์ตั้งธรรมลงในกาย เราจึงควรศึกษาลงในกาย ไม่ควรศึกษาในคัมภีร์หรือตำรา ผู้ที่แสดงจากคัมภีร์จากตำรา ผู้นั้นสอนให้ชาวโลกเขาเกิดจิต ไม่ได้สอนให้เขาเกิดปัญญาแม้แต่น้อยเลย พระพุทธเจ้าเป็นผู้เลิศด้านปัญญา เกิดในดวงปัญญา เดินตามทางปัญญาก็จะเห็นพระองค์เอง ก็สาธุกับผู้เกิดปัญญา